โรงแรมเปิดไม่ได้ การท่องเที่ยวไม่ได้ ร้านอาหารเปิดไม่ได้ มันก็ส่งผลหมดเลยฮะทำให้บางคนเขาลำบากหน่อยจากคนมีงานทำก็ตกงาน ร้านอาหารจะถูกเปลี่ยนไป จากที่เราเคยขายได้ในราคาที่มันดี มันก็ต้องลดราคาลงมาครึ่งต่อครึ่ง บางทีมีซื้อ 1 แถม 1 เพื่อให้ความอยู่รอด จากราคา 200 บาท มาขาย 40 บาท 50 บาท ก็ต้องทำ ไม่ว่าจะเป็น owner ไม่ว่าจะเป็นผม ไม่ว่าเป็นลูกน้องหรือซัพพลายเออร์ต้องการที่จะขายหมูไก่เนื้อสัตว์อะไรต่างๆเงี้ยส่งมาให้ผมถามซัพพลายเออร์ว่า คุณจะขายแบบไหน แบบเอาต้นทุนคืน หรือจะขายแบบเอากำไรพอได้มาเสร็จ ผมก็เอามาให้คนที่เขาใช้บอกว่าเขาลดมาให้ 50%คุณสนใจไหม สนใจก็เอามาใช้ก่อน เพราะว่าราคามันถูก คุณก็จะได้มีต้นทุนที่ถูกในการผลิตขายต่อเพื่ออยู่ได้ ตั้งแต่ซัพพลายเออร์ owner ลงมาก็ต้องช่วยกันหมดอะถ้าไม่งั้นก็อยู่ไม่รอด ตอนนี้ปรับตัวไปตามสถานการณ์โลก ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย เราจะหาอะไรเสริมทำ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราทำงานที่เดียวพอกินละ ทุกวันนี้ทำที่เดียวไม่พอกินละ ต้องหาเสริมทำ ลูกน้องผมทุกคนก็เหมือนกัน บางคนก็ทำกับผมที่นี่ หมดเวลาก็ไปทำที่อื่นต่อ เพราะที่เดียวไม่พอกิน ลำบากไหมทำงานเยอะกว่าเดิม แต่เงินเท่าเดิม บางทีน้อยกว่าเดิมด้วยครับ เพราะว่าบางทีงานมันไม่เข้ามา เราก็ได้เงินเดือนน้อยกว่าเดิมอยู่แล้ว บางทีรายได้เสริมมันไม่เข้ามาไม่ถึงก็ได้น้อยกว่าเดิมบางเดือนนะฮะบางเดือนก็ได้เท่าเดิม แต่ทำงานไม่ได้เท่าเดิมทำงานมากกว่าเดิม สมัยตอนรุ่นแรกๆเนี่ยทำใจมากเลยว่าทำไมต้องมาเจอโรคอะไรประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยเอ๊ะยังงงๆกับชีวิตอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ทำใจได้แล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะทำยังไงให้มันอยู่กับมันให้ได้ ตอนนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมไปทำก็คือทำ charity ส่วนใหญ่จะช่วยหมอช่วยแพทย์เกี่ยวกับการรักษาโรคพวกนี้ โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลจักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลอะไรต่างๆ กิจการท่องเที่ยวใหม่ของโรงแรมเราถ้าผมเดาเอานะฮะประเทศไทยเราเนี่ยมีสมุนไพรเยอะ ซึ่งผมก็เป็นอาหารและยาคืออาหารเป็นยาก็มี ไม่ว่าจะเป็นกระชายไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ที่มันรักษาโรคได้พวกนี้รัฐบาลเราถ้าฉลาดถ้าผลิตขึ้นมาเองทำอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเองในเชิงการกินเพื่อรักษาโรคก็จะไปได้ไกลเหมือนกัน แต่ว่าทางรัฐบาลเรายังไม่ได้ทำ